สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะแสดงการทำ Caption ใน Camtasia Caption ก็คือคำบรรยายต่างๆ เวลาที่เราดูวิดีโอ เมื่อเราคลิกไปที่ Caption นะครับ ก็จะมีคำบรรยายในวิดีโอ เหมาะสำหรับการชมในสถานที่ที่มีเสียงดัง หรือว่าในสถานที่ต้องการความสงบนะครับ การที่เราจะดูวิดีโอแล้วไม่มีเสียงเราก็จะไม่เข้าใจ แต่เมื่อ เรามีคำบรรยายก็จะทำให้เราสามารถจะดูวิดีโอได้อย่างเข้าใจนะครับ อย่างเช่น เวลาที่เราเปิดชม YouTube นะครับ ก็จะเป็นแบบ นี้
Today I'm gonna show you exactly how to rotate a video. Hi.
แต่เมื่อเราคลิกไปที่ปุ่ม Caption ตรงนี้ หรือว่าปุ่มคำบรรยายนะครับ เวลาที่เราเล่นวิดีโอไปเนี่ย
I'm Andy from TechSmith. We've all been there. You grab your phone to start recording something.
ก็จะมีคำบรรยายปรากฏขึ้นมาในขณะที่เราเล่นวิดีโอ
Without realizing it, you either rotated it too late or the camera thought it was upside down and now your
เวลาที่เรานำวิดีโอนี้ไปชมในสถานที่ที่มีเสียงดังและไม่ต้องการจะเปิดเสียงเราก็จะเห็นคำบรรยายที่ผู้บรรยายหรือว่าผู้แสดงนั้นพูดนะครับ ก็จะทำให้เราดูวิดีโอได้อย่างเข้าใจนะครับ ในการทำใน Camtasia ก็ทำไม่ยากนะครับ วิธีการก็คือให้เลื่อน playhead ไปยัง จุด เริ่มต้นของเสียงที่เราต้องการ จากนั้นก็คลิกไปที่ Caption ถ้าไม่มี Caption นะครับ เราก็คลิกไปที่ More นะครับ จากนั้นเมื่อเราคลิกไปที่ Caption นะครับ ก็จะมีกรอบขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกไปที่ Add Caption จากนั้นก็ ปรับ กรอบของ Caption เนี่ยให้พอดีกับช่วงของเสียงที่เราต้องการ ปุ่มนี้จะใช้ในการ เล่นนะครับ และปุ่มช่องนี้ก็ใช้สำหรับป้อนคำบรรยายลงไป ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาตรงนี้นะครับ ที่เราจะใส่ข้อความลงไป ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น Font Property นะครับ ซึ่งเราสามารถจะคลิกแล้วก็ เลือกรูปแบบ ของคำบรรยายได้นะครับ เลือกฟอนต์ต่างๆตามที่ต้องการเลือกสีนะครับ หรือว่าสีที่จะใส่เข้าไปในพื้นหลังของ Caption นะครับ แล้วก็ปรับความทึบหนานะครับ ความทึบความบางของ Caption นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มาตรฐานนะครับ มาตรฐานที่ว่าโดยทั่วไปก็จะเป็นมาตรฐานของ เอ ดี เอ นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่า เราไม่แสดงผลตามมาตรฐานเนี่ย ตรงนี้มันก็จะขึ้นสีแดงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำให้เป็นมาตรฐานนะครับ แบบนี้ ครับ มันก็จะเป็นเครื่องหมายถูกหน้า เอ ดี เอ แบบนี้นะครับ ในการ ป้อนนะครับ ให้เรากดปุ่ม play ตรงนี้ สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะแสดงการแก้ปัญหา สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ เวลาที่เรากดปุ่มนี้ไปนะครับ มันก็จะเล่นวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเราฟังไม่ทันนะครับ เราก็สามารถจะให้มันเล่นเรื่อยๆ แล้วก็แกะคำบรรยายลงไปนะครับ สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะแสดงการแก้ปัญหา จากนั้นเราก็พิมพ์ข้อความลงไปจากนั้นเราก็ฟัง สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะแสดงการแก้ปัญหา สวัสดี หลังจากที่เราป้อนไปแล้วนะครับ หากต้องการจะแก้ไขนะครับ เราก็เลื่อน playhead ไปยังตำแหน่งที่ต้องการนะครับ เวลาที่เราเลื่อนไปจะเห็นว่านี่คือรูปแบบของคำบรรยายหรือว่า Captions นะครับ ก็จะมีสีพื้นหลังอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือสีอะไรแบบนี้นะครับถ้าเราต้องการจะแก้ไขเราก็คลิกไปที่คำบรรยายนี้นะครับ เราก็ไปแก้ไข ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะดูนะครับ เราก็คลิกบริเวณอื่นนะครับ แล้วก็เลื่อน playhead ให้ผ่าน Caption ลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นเมื่อเราต้องการจะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ก็เลื่อนไปยังจุดเริ่มต้น แล้วก็คลิกไปที่ Caption จากนั้นก็ปรับให้พอดีกับช่วงของเสียงใน Windows สิบ ใน Windows สิบ จากนั้นก็มาจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Add Caption ไม่สามารถจะเปิดวิดีโอที่มีโค้ดเด็ก เอช ดอท สองหกห้า ได้ เอช ดอท สองหกห้า ได้ เวลาที่เปิดมาก็จะเกิด Error อย่างนี้ขึ้นนะครับก็จะเกิด Error อย่างนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาที่ แล้วก็เวลาที่ไปแล้วตัดต่อด้วย Camtasia ตัดต่อด้วย Camtasia เมื่อเพิ่มเข้าไปที่ไทม์ไลน์หลังจากที่พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูกัน สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะแสดงการแก้ปัญหาใน Windows สิบ ไม่สามารถจะเปิดวิดีโอที่มีโคดเด็ก เอช สอง หก ห้า ได้ เวลาที่เปิดมาครับ หลังจากที่เราพิมพ์เรียบร้อยตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ Captions นะครับ ซึ่งเมื่อเราดูในช่อง Caption นะครับ เราก็จะเห็นระยะเวลาต่างๆ เริ่มต้นที่เวลาเท่าไหร่นะครับ แบบนี้ ถ้าเราต้องการจะแก้ไขตรงไหนนะครับ เราก็คลิกไปยังรายการนั้นๆนะครับ แล้วเราก็มาแก้ไขในช่องด้านล่างนี้นะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถจะนำ Captions ที่เราสร้างขึ้นมานะครับนำไปใช้ได้อย่างเช่น สมมุติว่าเราทำวิดีโออัพ YouTube ไปแล้วนะครับ เช่นใน Camtasia นี่แหละทำไปแล้ว เราต้องการจะใส่ Captions ลงไปนะครับ เราก็มาทำแบบนี้นะ สร้าง Captions แบบนี้เสร็จแล้วเราก็คลิกไปที่ Export แล้วก็คลิกไปที่ Export Caption จากนั้นเราก็เลือกนะครับตั้งชื่อก่อน ตั้งชื่อก่อน ใน Save as Type นะครับ เราก็เลือกเป็นไฟล์ .srt หรือว่าไฟล์อื่นๆนะครับ ที่ตามมาตรฐานที่เขาต้องการอย่างใน YouTube ก็จะเป็นไฟล์ .srt นะครับ จากนั้นเราก็คลิก Save ลงไป เมื่อเราไปเปิดดูนะครับ นี่ก็คือไฟล์ Caption เมื่อเราเปิดดูก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ช่วงที่หนึ่ง ช่วงที่สอง ช่วงที่สามนะครับ เริ่มที่เวลาเท่าไหร่ ถึงเวลาเท่าไหร่นะครับ มีข้อความอะไรนะครับ แบบนี้ จะเป็นข้อความธรรมดา ครับจากนั้นเราก็นำไปใส่ใน YouTube ได้ ในกรณีที่เราทำครั้งแรกนะครับ ก็คือสร้างวิดีโอขึ้นมาแล้วเราก็ทำแคปชั่นต้องการ จะให้วิดีโอของเรานั้นมีแคปชั่นนะครับ แบบคำบรรยายแบบนี้ ให้เราคลิกไปที่ Export จากนั้นก็คลิกไปที่ Custom นะครับ Production แล้วก็คลิกไปที่ New Custom Production เลือกเป็น เอ็ม พี สี่ Smart Player นะครับ แล้วก็คลิก Next ตรง Controller นะครับ ให้ทำเครื่องหมายถูกไว้ด้วย แล้วก็ไปที่ Option นะครับ Option เนี่ย มาที่ Caption นะครับ Caption ตรงนี้ Caption Type เนี่ย ถ้าเป็น Closed Caption ก็คือเวลาที่เราชมวิดีโอเนี่ยเราสามารถจะปิดเปิดได้ Caption จะอยู่บนวิดีโอนะครับ แบบนี้นะครับ Burn in Caption Caption แบบนี้เนี่ยจะฝังเข้าไปในวิดีโอ แค่เราสร้างไฟล์ เอ็ม พี สี่ นะครับ เอ็ม พี โฟร์ เนี่ยวิดีโอก็จะอยู่ใน อ่า Caption ก็จะอยู่ในวิดีโอเลย ไม่สามารถจะปิดเปิดได้นะครับ ในส่วนของ Under Video Caption อันนี้ก็ Caption จะอยู่ใต้วิดีโอนะครับ ไม่ได้อยู่บนวิดีโอ อันนี้เราก็จะเลือกเป็น Closed Caption นะครับ จากนั้นเราก็คลิก Next เราก็คลิก Next นะครับ จากนั้นเราก็คลิก Finish หลังจากที่ เราสร้างมาแล้วนะครับ เข้ารหัสเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราคลิกปุ่ม Play
สวัสดีครับในวิดีโอนี้จะแสดงการแก้ปัญหาใน
ก็จะมีแคปชั่นปรากฏอยู่
Windows สิบ
เมื่อเราไม่ต้องการให้แสดงนะครับ
ไม่สามารถจะเปิดวิดีโอที่มี
เราก็มาคลิกตรงนี้
codec เอช สองหกห้า ได้ เวลาที่เปิดมา ก็จะเกิด Error อย่างนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ เวลาที่ ไป ตัดต่อด้วย Camtasia เมื่อเพิ่มเข้าไปที่ Timeline
ครับนี่ก็จะเป็นวิธีการทำแคปชั่นหรือว่าคำบรรยายใน Camtasia